ของเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆก็เชิญได้ที่นี่นะ มีโรงคั่วกาแฟด้วย นี่ก็เป็นกาแฟ นี่ก็มีโรงชงกาแฟด้วยนอกจากมีโรงคั่ว อืมครับ
คือหมายว่าเป็น เป็นชาติพันธุ์ลาวอยู่ที่บ้านลาทายจากเวียงจันทร์ครับ
มาจากเวียงจันทร์เมื่อ
อพยพลงมาตามแม่น้ำโขงมาถึงแม่น้ำสาลิเกง ก็ไปถึงหนองบัวลุ่มภูแล้วไม่ใช่มาเที่ยวที่เดียวแล้วจบ ไปเที่ยวสวนอินทผลัมไปเที่ยวสวน แต่ถ้าเราทำธุรกิจด้วยเอากาแฟมาใส่ด้วยในสวนเรานี่
ครับ
เอาที่พักมาด้วยเอาอาหารมาด้วยดีกับชาวบ้าน เพราะผมจะโดนเกลียดโดยอัตโนมัติเลยไอ้นี่ได้อยู่คนเดียวนี่คือภาพที่ชาวบ้านมอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม Jimmy Walker วันนี้พาท่านไปยังจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปที่ บ้านสวนครูเลอไทย อยู่ที่กันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ริมถนนเลย ครับ ก็วันนี้มาก็อากาศดีนะฮะ ที่นี่มีครบทุกอย่างนะฮะ มีอาหาร ที่พัก แล้วก็ที่ให้การเรียนรู้นะฮะ ใครอยากจะ มา ทำเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆก็เชิญได้ที่นี่นะฮะ ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็ ที่นี่มีเยอะนะ มีโรงคั่วกาแฟด้วย นะ มาศึกษามาเรียนรู้กันได้นะฮะ หลายโรงเรียนก็พามา พานักเรียนมาดูงานที่นี่ก็เยอะนะ หลายชุมชนที่อื่นก็มากันเยอะ อันนี้ก็เป็นกาแฟนะ นี่ก็มีโรงชงกาแฟด้วย นอกจากมีโรงคั่วกาแฟแล้ว กว่าจะมาเป็นแบบนี้ยากนะฮะ อันนี้ผมก็กินมา หนึ่งแก้วนะฮะ อันนี้กาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะครับ กินมันขมๆนะ นี่นะครับ เข้าไปในบ้านสวนครูเลอไทย นะนี่ เข้าไปเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับคุณ
ยังไง
ทะเลศนะฮะ
ดาเลศ
คุณดาเลศ
ดาเลศ นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณดาเลศนะครับคือเป็นเจ้าของที่นี่นะครับก็อยู่กับคุณนพรหอเนตรวิจิตรนะฮะอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะครับเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของสถานที่แห่งนี้ก่อนอื่นเอ่อแถวนี้เป็นชุมชนลาวอะไรนะครับ
อืม
เป็นชุมชนลาวลาไทยเป็นเป็นชาติพันธุ์ลาวลาไทย
อืมครับ
คือหมายว่าเป็น เป็นชาติพันธุ์ลาวอยู่ที่บ้านลาไทย
อืม
ถ้าเกิดหมู่บ้านอื่นก็จะเป็นลาวหมู่บ้านอื่นครับ
อ๋อ
ครับมันจะเป็น มันจะเป็น
พื้นพื้นเพเดิมเลยเลยเลยก็คือก็มาจากลาว
ก็มาจากเวียงจันทร์ครับ
มาจากเวียงจันทร์เมื่อ
อพยพลงมาตามแม่น้ำโขงมาถึงแม่น้ำสาลิเกง
อืม
ก็ไปถึงหนองบัวลุ่มภูแล้วกลับมาบ้านลาดทรายนี่คือนี่นี่คือเรื่องราวของหมู่บ้านเรา
อืม
ประวัติความเป็นมาคร่าวๆใช่
อ๋อ เป็นชาติพันธุ์แถวนี้ อ่าครับ
มาจากเวียงจันทร์อพยพจากเวียงจันทร์
มาจากเวียง ครับแล้วก็เอ่อกำเนิดของที่เนี่ยฮะต้นแนวแนวคิดนี่รู้แล้วมาจากในหลวงแต่ว่าเอ่อจุดเริ่มต้นของเอ่อกิจกรรมที่นี่ที่ที่สร้างเนี่ย
ครับ
เอ่อเริ่มเริ่มยังไงครับ
เรา ที่จริงเราเริ่มจากเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง
ครับ
ในหลวงนี่ท่านท่านทรงทรงมีวิสัยทัศน์แบบก้าวไกลมาก เพราะการ ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่มันคือการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในตัว
อืม
เพราะคือคนนี่มาดูดูงานเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เสร็จทีนี้ในหลวงบอกว่ามีการแบ่งปัน จากเดิมที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอยู่พอมีคนเข้ามาหาเราเราก็แบ่งไปหาเพื่อน
อืม
มันก็เกิดเป็นเครือข่ายในชุมชนเกิดเป็นท่องเที่ยวชุมชน ไม่ใช่มาเที่ยวที่เดียวแล้วจบ ไปเที่ยวสวนอินทผลัมไปเที่ยวสวน แก้วมังกรไปเที่ยววัดไปเที่ยวโรงละครชุมชนไปเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ครับ
ทุกอาชีพทุกคนคือต้นทุนในเรื่องการท่องเที่ยวทั้งหมดเพียงแต่เราสามารถจะออกแบบมัน
อืม อื
ให้มันดูดีขึ้นแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ไหม
ม ครับ
เริ่มจากตรงนี้ครับเริ่มจากเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆ
แล้ว แล้วจุดกำเนิดของบ้านสวนครูเลอไทยเนี่ยนะฮะ ที่มาทำกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เริ่ม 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 เริ่มจากอะไรก่อน
บ้านสวนครูเลอไทยนี่เริ่มจากเป็นสวนก่อน
เดิมเป็นสวน
เป็นสวนพ่อกับแม่ผมนี่
อาชีพของอาชีพของคุณพี่เนี่ยเป็น
คือคือผมนี่ไม่ใช่
ครูมาก่อน ไม่ใช่
คือพ่อกับแม่ผมเป็นครูที่นี่
ครับ
ผมนี่อ่าไปทำบริษัทเอกชนแล้วทีนี้อยากจะกลับมาอยู่บ้าน
อืม
ทีนี้พ่อกับแม่ก็มีสวนเดิมอยู่แล้วบ้านเป็นหลังๆนี่แต่ก่อนทำงานบริษัทนี่
ครับ
แม่ก็บอกว่าเออกลับมาจะได้มาอยู่ครอบครัวมีสามลูกมีสามคนก็เออครอบครัวแต่ละคนมาอยู่เป็นสามห้องสามหลังสร้างไว้ให้
ครับ
เวลากลับไปกรุงเทพมาอยู่เสร็จทีนี้พอผมอยากมาอยู่บ้านเรามีสวนอยู่แล้ว
ครับ
เรามีห้องพักอยู่แล้วเราก็เปิดเป็นรีสอร์ทไปเลยแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ไปเลยครับนั่นแหละถ้าถ้าทำสวนอย่างเดียวก็คงจะค่าใช้จ่ายก็คงจะไม่
อืม อืม
cover เท่าไหร่แต่ถ้าเราทำธุรกิจด้วยเอากาแฟมาใส่ด้วยในสวนเรานี่
อืม ครับ
เอาที่พักมาด้วยเอาอาหารมาด้วยเอาวัตถุดิบที่เราทำในสวนมาแปรรูปใส่อาหารให้ลูกค้ากินมันก็จะสร้างรายได้ได้นี่เราคิดอย่างนี้
อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าโอเคถ้าเราทำตรงผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมุมมองไม่ดีกับชาวบ้านเพราะผมจะโดนเกลียดโดยอัตโนมัติเลยไอ้นี่ได้อยู่คนเดียว
อืม
นี่คือภาพที่ชาวบ้านมองเราจะแก้ยังไงเราก็แก้โดยการเอาไปเที่ยวสวนมะพร้าวต่อได้ไหม
อืม
เออแต่ต้องจ่ายสามร้อยนะค่าฐานผมก็เริ่มส่งเป็นสวนนู้นสวนนี้
เรียกว่าสร้างเครือข่าย
ใช่
อืม
ลดการเกลียดชังลงไง
อืม
อืม อืม อืม อืม
คือ คือหลักนะก็คือ
ใช่
ต้องการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มก่อนนะ
ใช่
ก็คือก็ก็แบ่งปันไป
ผม
แบ่งปันกันไป
คือเห็นผมได้อยู่คนเดียวเขาเกลียดผมอยู่แล้วอัตโนมัตินี่เกลียดอยู่แล้ว
อา อ๋อ
คือหลักการของคนทั่วไป
อืม
เสร็จทีนี้พอเราทำธุรกิจเออมีคนมาพักมาอยู่เราโพสต์ใน
อืม
Facebook เขาเห็นมีรายได้เครือข่ายผมก็สร้างตามแหละทีนี้
อา
มีคนอยากลงทุนด้วย
อืม
เขาก็สร้างห้องพักตามมันเลยเกิดมันก็เลยกลายเป็นห้องพักไปทั้งๆที่เป็นหมู่บ้านซึ่งไม่ใช่หมู่บ้านท่องเที่ยวแบบเหมือนที่เขาเยอะแยะไปหมดนะเป็นเป็นหมู่บ้านธรรมดานี่แหละ
อืม เออ ๆ นะครับ อืม
เออหลังจากนั้นเราก็มาเอางานศพงานบวชงานแต่งเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
อืม
งานเทศกาลบุญกฐินขึ้นบ้านใหม่งานคนกรุงเทพมาเยอะพักที่ไหนล่ะมาพักกับเรา
อื
ม
นี่แหละมันเลยเกิดเป็นธุรกิจ
แล้วในในในบ้านสวนครูเลอไทยแห่งเนี้ยนะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่แล้วภายในนี่มีอะไรบ้างครับ
มีพื้นที่อยู่สามไร่ ก็เป็นสวนก็ปลูกผักเลี้ยง ปศุสัตว์ปกติครับ เป็นหลักอยู่แล้ว
อ่า
ก็คืออย่างต้นนี้ก็เป็นเป็นผลไม้ เขาเรียกว่าไอ้ไข่มอน
ไข่หม่อนเนี่ยนะ
อ่าต้นไข่หม่อนนะฮะ
ครับ
อืม
อ๋อ ก็ใครมาก็ ก็หยิบกินได้เลย มีห้องพักที่นี่กี่กี่ห้องครับ
อ๋อที่นี่มีอยู่สี่ห้องครับ
สี่ห้อง
อืม
อ่า สนนราคาห้องละเท่าไหร่ครับ
ห้องละสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยต่อคืนอ่ะ
อืม สี่ร้อยก็ไม่แพงนะเพราะเป็นเรื่องของชุมชนใช่ไหม
อืม ครับ
ครับมาเรามาเข้าที่พักกันนะฮะ ที่แรกนี้คือห้องนี้ ห้องหมายเลขหนึ่งอันนี้คือเรือนแม่โจ้นะครับชื่อชื่อเรือนเขาชื่อห้องนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นดีนะครับ มีสวนกล้วยมี ร่มไม้นะมีที่พักแล้วเราเข้าไปดูห้องพักกันนะครับ ห้องพักเข้ามานี่ บรรยากาศนะครับดูดีมากเลยนะครับ มีทั้ง ที่นอนนะฮะสองคนนะสบายๆนะครับนอน มีผ้าเช็ดตัวมีอุปกรณ์ นะครับแล้วผมก็เตรียมวางกระเป๋าซึ่งนี่เราจะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีห้องน้ำมีตู้เย็นด้วย นะฮะมีตู้เย็นเนี่ยโอเคเลย แหมเราเก็บบรรยากาศแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีที่สำคัญเลยนะฮะที่แขวนเสื้อผ้านะครับเพราะว่าเราเราอาบน้ำหรืออะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีให้แขวนเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าโอเคนะฮะ ตามนะแล้วก็ห้องน้ำอันนี้ห้องสำคัญเลยครับ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำสบาย เวิร์บมา อ๋อ โอ้ทุกอย่างมีนี่ เอาน้ำ น้ำร้อนน้ำเย็นมีหมดนะฮะแล้วก็มีแล้วก็ ก็โอเคครับดูดีมากเลยอ่า บรรยากาศดีครับนะ นะครับห้องก็เป็นเช่นนี้นะครับ ห้องนอนมีแอร์นะครับเพราะเป็นห้องแอร์สบายนะฮะห้องกระทัดรัดนะ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะ เราก็จะนั่งกันนะครับตรงนี้ มีหน้าต่างนะ บรรยากาศหน้าต่าง ก็โอเคมองไปเป็นสวนนะครับด้านหน้านะ มีสวนกล้วยและริมทางข้างทางนิดหนึ่งโอเคนะครับ อืม
แล้วก็ <coughs> มีกาแฟที่พี่ชงเอง
เรา ใช่ครับ
อืม รสชาติดีนะทานแล้ว
ก็คือกาแฟต้นทุนต่ำเรา ไอ้ต้นทุนเราทำกาแฟเครื่องกาแฟเราหลักร้อย
อืม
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 ครับไม่ได้ไม่ได้เป็นหลักแสนเหมือนเขา
อื
เราก็
อืม
ม
ทำสดๆเพื่อให้ ได้สัมผัสกลิ่นกาแฟเราคั่วเองอะไรเองด้วยครับ
อืม ครับ
คั่วกาแฟเองถ้าพูดถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือการน้อมนำมาปรับใช้กับธุรกิจที่พักร้านอาหารร้านกาแฟ
อืม
ปรับใช้
อื
แล้วมันก็ถูกต่อยอดโดยการท่องเที่ยว ท่านจะเห็นมีป้ายเครือข่ายแหล่งท่องเที่ยวเรา
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งหน่วยงานราชการเพิ่นมาทำให้
อืม
เราก็สามารถแบ่งปันให้กับชุมชนเราได้ ด้วยป้ายประชาสัมพันธ์ ท่านจะเห็นป้ายเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่เออมีป้ายตั้งแต่ป้ายลงคั่วกาแฟแล้วนู่นนี่นี่ว่าเขาเขาเข้ามาตั้งแต่ตั้งแต่หน้าร้านเลยเป็น
ครับ ครับ คือ ใช่
เออเป็นร้านกาแฟ
ครับ
กาแฟแบบกาทีพอตที่ว่าสำหรับต้มกาแฟสดนะใช่ไหมแล้วก็เข้ามา
ครับ ใช่ครับ ก็คือ ถามว่าเราเอาตังค์ที่ไหนมาทำป้ายทำอะไร ก็คือหน่วยงาน
อืม
อย่างป้ายทั้งหมดนี่เราได้จากธนาคารออมสิน แล้วก็ได้จากกระทรวงเกษตร
อ่า
ได้จากหลายหลายหลายหน่วยงานที่เอามาให้ เราเราก็ทำให้กับเครือข่ายในชุมชน คนไหนพร้อม คนไหนที่มีธุรกิจเราก็เอาไปให้ เราไม่ใช่ว่าเออเอาเฉพาะพวกเรา
อืม
ทุกคนสามารถถึงตลาดถึงปั๊มน้ำมันเลยนะ
อืม
ผมผมใส่ให้หมดเลย เพราะอะไร เพราะอนาคตข้างหน้านี่ ถ้าเราไม่มีเครือข่ายในการท่องเที่ยว เราจะมาทำตลาดท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์นี่ เราจะเอาบริการที่ไหนไปให้เขา
อืม
ถ้าเราไม่สนับสนุนคนในชุมชนเรา ให้มัน
อืม
มีความชัดเจนในเรื่องบริการ อย่างน้อยป้ายประชาสัมพันธ์ที่เป็นหน่วยงานนี่ มันได้รับการยกเว้นภาษีนี่คือตัวหลัก
อ่าใช่ไหมอืม
แพงมากนะภาษีป้ายทุกวันนี้
เออใช่
เพราะหน่วยงานหน่วยงานเขายกเว้นภาษี เพราะหน่วยงานมาทำป้ายให้ แล้วมีโลโก้ของธนาคารออมสินอยู่
อื ม
นี่เนี่ยผมรอดเพราะตรงเนี้ย
อ่า อืมส่วนส่วนเรื่องโครงการท่องเที่ยวที่ว่าทำกันนะฮะโครงการท่องเที่ยว
ก็คือโครงการท่องเที่ยวนี่ เราต่อยอดจากเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เชื่อมประโยชน์ไปให้กับเครือข่าย
อ่า
มันเลิกเกิดเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนขึ้นมา
อ่าครับ
เพราะการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็คือการการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนว่าคุณเก่งเรื่องอะไร
อืม
เออคนโคกไปทำเรื่องนั้น
อืม
อย่างครูจุ๋มเก่งเรื่องการทำขนม
อ่าครับ
ก็เป็นขนมไทยครูจุ๋ม อย่างหมู่บ้านผมนี่เก่งเรื่องของขนมถ้วยโบราณที่จากรุ่นสู่รุ่นเลย
อืม
ก็มีฐานขนมถ้วยโบราณ
อืม อืม
ซึ่งมันก็สามารถเป็นบริการที่จะรองรับการท่องเที่ยวได้
อ่า
พอมากินขนมถ้วยนั่นคือบริการอย่างหนึ่ง เป็นสินค้าชุมชนเป็นโอท็อปชุมชน
อืม
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวนี่ ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆนี่ทุกครัวเรือนเนี่ยมันสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย จากภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
คุณทอผ้าเอ้า ก็ทอให้เขาดู
ไป
ก
อืม
็เล่าเรื่องราวของผ้าคุณให้เขาฟัง คุณทำขนมเป็นก็เอาไป คุณคุณเคยทำเรื่องเอ่อการแสดงมาก่อน คุณเคยทำเกี่ยวกับโรงละครมาก่อน
อืม
คุณทำโรงละครชุมชน
อืม
ออกไนคนในชุมชนมาเพื่อการแสดงแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ดู เนี่ย
อืม
นี่คือการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลว่าคุณเก่งเรื่องไหนคุณทำเรื่องนั้น
อืม เหมือนเหมือนกับที่นี่เวลาเข้ามาที่นี่ก็คือเข้ามามีเอ่อซุ้มไก่ใช่ไหม
ครับ ครับ
เออแล้วก็เข้ามา
ก็มีกลุ่มไก่ชนเราก็มี
ไก่พื้นเมือง
ไก่พื้นเมืองครับ
เอออืม
คุณจะดูไก่ชนตัวเป้งๆเจ๋งๆเรามีกลุ่มไก่ชน คุณก็
อืม
อืม
ไม่มีใครมาขัดเราเลย เพราะคุณก็ได้ประโยชน์ มาทีซื้อกลับบ้านเท่าไหร่ ตัวนั้นแม่งไม่ถูกๆ
อืม
เป็นหมื่นก็มี
ไก่ไก่พื้นเมืองนั่นนะครับ
อืม
ใช่ครับ
โอ
นี่คือนี่เล็กๆอยู่ในหมู่บ้านผมเยอะ
้ อ๋อ
เป็นซุ้มใหญ่เลย
อ๋อ มีเครือข่าย
<laughs> ใช่ เวลาเอาอยากดูไก่ชนไหมอ้าวเดี๋ยวผมพาไปดู พร้อมขายเลย
สายพันธุ์อะไรครับทานโทษ
ใช่ความอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ที่ที่ ที่ ที่
มีไก่
ที่เด่นดังของที่นี่
ครับ มีเหลืองหางขาว มีพม่า มีอะไรเยอะตามที่เขาเล่นกันนั่นแหละเขามีซุ้มไก่
โอ้ทำที่ก็เล่น
อืม ครับ
อืม
อืม นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรา เราบริหารจัดการต้นทุนชุมชนเพื่อ
น้องนี้ในพื้นที่นี้ก็มีพวกบ่อปลาดุก
มีหมด
อันนี้คือเป็น เป็นต้นแบบให้คนอื่นมาศึกษาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ตัวนี้ก็คือ
อันนี้
ตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นต้นแบบของครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ว่าเราน้อมนำมาปรับใช้ยังไง
อ่า
ก็มีของกินของอยู่ทุกอย่างครับ แล้วเข้าครัว
อืม
ครับเราทำเท่าแรงเรามีฮะ เราไม่ได้ทำใหญ่
อืม
อ่า
อืม
บางครั้งมันอาจจะเป็น เป็นโชว์ด้วย เพื่อสร้างบรรยากาศของการท่องเที่ยว
อ่า โชว์
อืม
เอากินเอง
นี่เราเรามีโชว์อะไรครับ
เราจะมีกลุ่มการแสดง
ครับ
ครับ เล่าเรื่องราวความเป็นมาของหมู่บ้านเราว่ามาจากไหนผ่านการแสดงแสงสีเสียง หรือเป็นการแสดงภาคกลางวัน เรามีสองภาค กลางคืนก็เป็นแสงสีเสียง
อืม ก็
คุณต้องการแบบแพงคุณก็ตามงบ คุณต้องการแบบถูกเราก็จัดให้ได้ครับ
อืม
นี่แหละคือการยืดหยุ่นในการโชว์ในการแสดงวัฒนธรรม คุณต้องการดูกองตุ้มแบบเป็นวงใหญ่ หรือคุณจะดูโปงลางแบบภาคกลางคืนนี่มีพาแรง หรือคุณจะดูแบบกองยาว หรือคุณมีงบน้อยก็ดูแคนกับนางรำ
อืม
เราจัดให้ได้หมดทุกอย่าง ต้อนรับนะฮะ หรือคุณอยากดู คือการโชว์การขายการท่องเที่ยวชุมชนนี่ มันต้องขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวว่าเขายังไง เขามีงบเท่าไหร่
อืมแล้ว
เราสามารถออกแบบให้มันสอดคล้องได้
แล้วสำหรับผู้ที่อยากจะมาดูวิธีการล่ะ อยากจะมาดูวิธีการทำ
ครับ ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้อะไรอย่างนี้นี่เราจะจัดให้เขาได้ไหม
ครับเรา เราก็มีฐานเรียนรู้ให้
อืม
ครับ
อืม
กับ
เออ อย่างเราก็มีหลายฐานอยู่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานเราก็พาไปดู
อ่า
คนที่เขาพร้อมครับ มันมีเยอะอยู่
เช่นเช่น เช่น
อ่า ตัวนี้เราก็มีสวนพิมพนาข้าง ข้าง ข้างต้นต้นทางที่เราทำป้ายไว้ให้ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
คือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
อ่า
มันแตกต่างกันตามการออกแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ซ้ำหรอก เพียงแต่ว่าคุณคุณจะดีไซน์ตัวไหนให้เป็นพระเอกขึ้นมา ตามที่คุณชอบ
อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้คุณทำเหมือนกันหมดไม่ได้คุณชอบอะไรคุณทำตามนั้นแบบนั้น เออบางคนก็เศรษฐกิจพอเพียงแบบในบ่อปูนอย่างเงี้ยก็ปลูกมะนาวในบ่อปูนอะไรก็เป็นนั่นมันก็แล้วแต่เขา คือเขาเขามีความพร้อมเขามีศักยภาพในการทำแค่นั้น นั่นคือเศรษฐกิจพอเพียงในแบบของเขาส่วนของผมนี่คืออีกแบบหนึ่ง
อืม
ใหญ่ข้างในสิบห้าไร่ก็มี
อ๋อ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นแบบนี้แต่ยังไม่มีแนวความคิดก็มาปรึกษา
ได้
พี่โจได้
คณะทัวร์ที่เข้ามาหาเราสิบกว่าปีเนี่ยผมว่าห้าร้อยกว่าคณะ ที่ที่เข้ามาหาเรา เพราะ เพราะอย่าลืมว่าเราต้องเป็นนักดีไซน์แบบ เราต้องเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มไหนที่จะมาดูเรา ช่วงหนึ่งที่เรามีรายได้แบบเต็มเต็มไม้เต็มมือมากก็ช่วงก่อนโควิด ซึ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไทยเนี่ยจะเข้าเที่ยวลาวใต้
อืม
แล้วมาเจอเราก่อน
อ่า
เขาไม่อยากไปนอนโรงแรม เขามานอนหมู่บ้านเราเรามีโฮมสเตย์เรามีผู้ประกอบการที่พัก ซึ่งคุณสามารถนอนวิถีได้ห้องแอร์ก็มี
อืม
นี่แหละมันมันกำลังตรงนี้ ครับ เขาต้องการสัมผัสวิถีชุมชนเขาก็มานอนกับเราได้แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสโรงแรมคุณไปนอนอุบลก่อนเข้าลาว
อืม
ตัวนี้เราชัดเจนเรื่องนี้
ซึ่งมันไกล
ครับ
อุบลมันไกลกว่าที่นี่
ครับ ไม่ที่นี่ตื่นเช้าผมก็พาใส่บาตรเช้า
อืม อ่า
อื ม เราจะมี
มี
มีมี
ร้านใส่บาตร
มี
กิจกรรม
มีหลายกิจกรรมนะ
อืม
เตรียม
มี
อืม
พระเตรียมอะไรก็เตรียมของใส่บาตรให้ วิถีชุมชนเรากลางคืนแล้วก็พาดูการแสดงหรือคุณอยาก
อืม
เฮ้วๆหน่อยกลางคืนเราเปิดตลาดให้ดูพาไปครับนั่งรถมืดๆไปดู
อืม
แล้วแต่การออกแบบครับ ผมนึกว่าการท่องเที่ยวชุมชนนี่ถ้าคุณเก่งเรื่องดีไซน์นะ แล้ว cover ค่าใช้จ่าย ที่ไหนก็ทำได้หมด
อืม
ไม่ได้เกี่ยว
บูมบูมนี่ก็คือช่วงก่อนโควิดใช่ไหม
ใช่
แล้วในสภาพในช่วงเนี้ยตอนเนี้ยเศรษฐกิจ บ้านเรามันเป็นยังไงฮะการท่องเที่ยวกันเป็นยังไงฮะตอนตอนนี้
คือ พูดตรงๆก็คือ เศรษฐกิจมันซบเซาลงกว่าเดิมเยอะ การเข้ามาศึกษาดูงานการใช้จ่ายของคนที่เป็นกลุ่มก้อนอบต.เอ่ยหน่วยงานราชการเลยนี่
นะฮะ
มันฝืดเคืองมากแล้วก็มัน คล้ายๆกับว่ามัน มันมันช้าลง
อืม
มันไม่เหมือนเหมือนมันเหมือนเมื่อก่อนไง
อ่ายัง
เมื่อก่อนที่บูมๆนะโอ้โห คนก็จะไปหาที่ศึกษาดูงานเพราะทุกหน่วยงานเขามีงบเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ้าวงั้นก็แสดงว่าไอ้ที่แบบเวลามีอบตมาดูงงดูงานอะไรต่ออะไรเนี่ยที่คนชอบไปบูลลี่เขาว่า
อืม ครับ ใช่ อืม
เฮ้ยไปเที่ยวอีกแล้ว
เออ
จริงๆมันเป็นการกระจายรายได้
ใช่ครับส่วนหนึ่งเป็นการกระจายรายได้และส่วนหนึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนคือเขามาดูเราเราก็ได้พัฒนา
อืม อืม
โอเคส่วนหนึ่งก็คือการไปเที่ยวนั่นแหละแต่คุณต้องเอาภาพกิจกรรมในการไปเที่ยวของคุณนี่แหละ
อืม
ไม่ใช่คุณถ่ายรูปโรงแรมไปให้เขาดูไม่ได้ คุณต้องมาดูงาน คุณต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า อืม
ตรงนี้แหละคือหัวใจของของเศรษฐกิจที่มันเคลื่อนอยู่ เพราะหน่วยงานรัฐเนี่ยเขามีเป้าว่าจะให้คนในชุมชนเนี่ยไปดูเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเอามาพึ่งพาตนเอง
อ่า
ตรงนี้แหละครับ แต่ถ้าคุณเอาภาพอื่นไปโชว์เขาเขาก็ คุณจะเอางบมาได้ยังไงฮะ
อืม
ต่อให้คุณจะไปเที่ยวลาวใต้ คุณก็ต้องมีภาพกิจกรรมที่เป็นศึกษาดูงาน
อืม
เห็นไหม มันล็อกในเรื่องเศรษฐกิจชุมชนทันทีเลย คือถ้าชุมชนเรานี่คิดอยากจะลุกขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือตัวเองทางด้านเศรษฐกิจนี่ โอเค คุณต้องคุณต้องรวมกลุ่มให้ได้ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง ถ้าคุณจะทำคนเดียวนี่ผมว่ามันมันไปไม่ได้ไกลดอก แต่ถ้าคุณสามารถรวมกลุ่มคนในชุมชนแล้วแบ่งปันผลประโยชน์กันได้เนี่ยคุณจะไปได้ไกล
อ้าวแต่ละถ้าชุมชนแต่ละชุมชนมีความขัดแย้งกันล่ะครับ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยคือตัวตัวพระเอกของเรื่องเลย ถ้าคุณจะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อก็ขึ้นอยู่กับความขัดแย้ง
อืม
แต่ถ้าเราเกิดความขัดแย้งนี่เราบริหารจัดการไม่ได้นี่ มันคือศาสตร์ศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน
อืม
ถ้าคุณบริหารจัดการความขัดแย้งไม่เป็นนี่นะ ถ้าคุณไม่มีตำราของตัวเองเนี่ย คุณตายคาที่เลยนะ เพราะชุมชนที่ไปต่อไม่ได้เมื่อเกิดความขัดแย้งก็คือคุณบริหารไม่เป็น ผมถามว่า ใครจะไปบอกมันไม่มีตำรา คุณต้องทำเองจนเป็นทักษะ
อืม
อืม
จนคุณรู้เลยว่าแบบนี้มาต้องแก้ยังไง
อ่า
มันบอกไม่ได้หรอกครับ หลายชุมชนมาหาผมบอกว่า พี่ผมขัดแย้งกับทางผู้นำชุมชนเขาแก้ยังไง มาคุยกัน คุณต้องใช้ทักษะแก้ ไม่ใช่ว่า ทักษะก็คือการเรียนรู้ของคุณนี่แหละ ซ้ำๆบ่อยๆ มันจะรู้วิธีเอง
อื
เออ
อืมศึกษาไป
ม
ศึกษาไปเรื่อย มันจะมีแนวทางออกเอง
อืม
หมู่บ้านผมนี่นะ เข้าหาในอำเภอนี่เป็นรายคนเลยนะ
อืม
เพื่อไปรายงาน มันเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ ผ่านมาหมดแล้ว
อืม
ผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่ผ่าน ต้องไปทำให้มันผ่าน
อืม
คุณถึงจะไปต่อในภาพรวมได้ ถ้าพูดถึงในอำเภอนี่เนาะ ก็คือเบอร์หนึ่งของอำเภอนั่นแหละ
อืม อืม
คือในอำเภอนี่ถ้าวิสัยทัศน์นี่ เชื่อมโยงกับชุมชนได้ เห็นโอกาส เห็นวิธีคิด ถือเป็นโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจนะ ผมเน้นเรื่องเศรษฐกิจนะ
อ่า
ผมเน้นเรื่องว่าคุณมองต้นทุนของอำเภอเราในออกไหม ว่าต้นทุนนี้มันมันสามารถออกแบบ
อืม
สู่การท่องเที่ยวได้
อืม
เพราะ เพราะมันคือมันคือการบริหารการต้นทุนเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนี่เข้ามาดูเรา ว่าเขาชอบอะไร อย่างบ้านผมนี่มีไก่ย่าง
อ่า
อร่อย อยู่หลังสถานี
อืม
อืม
บ้านผมมีหลวงปู่หมุน
อืม
ที่ขึ้นชื่อมากทั่วประเทศรู้จักผม รู้จักบ้านผมคือหลวงปู่หมุนเกจิอาจารย์ดัง
อืม อืม
บ้านผมมีหาดนางเหงา
อืม
บ้านผมมีป่าชาวบ้าน เยอะแยะอัน นี่คือนี่คือวิสัยทัศน์ของผู้นำว่าเห็นตรงนี้ไหม
อื
ถ้าผู้นำเห็นปุ๊บ ถามว่าคุณใช้งบมหาศาลไหมไม่ ผมให้คุณมองออกแค่ว่าคุณจะประชาสัมพันธ์ยังไงให้คนแวะบ้านเรา แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ในโซเชียลนะ โซเชียลคือส่วนหนึ่งนะ
อืม
แต่ประชาสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือณจุดขาย คุณโปรโมททางโซเชียลไปแล้ว แต่ว่าพอมาถึงบ้านคุณไม่มีป้ายสักป้าย
อ่า
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น
ก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ขับรถผ่านแล้วไม่เห็นป้ายอะไร ไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นอัตลักษณ์ที่เป็น signature ของอำเภอเราไก่ย่างก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็น เรียบร้อยครับ มีของแต่ไม่ได้โชว์
และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนครูเลอไทย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดี มีเงินใช้ สวัสดีครับ